I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาทำต่อจาก อี พี ที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นซีซั่นสองนะครับไม่ใช่ซีซั่นสองดิ ว-วิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์แล้วก็จะแนะนำตัวละครบางตัวนะครับ ที่ผู้ช่างยังไม่แนะนำนะครับ ก็ไปดูกันเลยแต่คลิปมันฟังผมแค่อย่างเดียวนะครับ ก็บางคนก็อาจจะเบื่อนะครับ โอเค ไปดูกัน ตัวต่อไปที่ไม่มีชื่อนะครับ แต่ผมจะเรียกสั้นๆว่าน่าจะ
Teaching Kao Chu the Dark Eyes.
หน้ากาก ขาวนะครับ ความสามารถคือหายตัวได้แล้วนอกจากนั้นไม่มีอีกเลยนะครับ ก็อาจจะมีอยู่นะครับ ต่อที่ห้านะครับ ตอนต่อต่อไปอาจจะมีพลังนะครับ มีพลังแค่หายตัวเท่านั้นนะครับ ตัวละครต่อไป มินะนะครับ ชื่อผมเห็นในชุมชนนะครับ มินะนะครับ มีพลังพิเศษก็คือแรงโน้มถ่วงหรือสามารถเอิ่มจับสิ่งของแบบไม่ต้องใช้มือได้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็ชื่อน่ารักดีนะแต่ไม่น่ารัก <laughs> ก็ไม่ได้จะด่านะ ก็คลิปนี้จะสั้นเป็นพิเศษนะครับ เป็นพิเศษนะ สั้นแบบสั้นมากๆนะครับ ตัวละครต่อไปโซการ์เด้นเขามีพลังหายตัวเหมือนกับหน้ากากขาวนะครับ แต่พลังก็ยังไม่เปิดเผยเหมือนกับหน้ากากขาวนะครับ แต่ที่รู้คือเขาอาจจะเก่งนะครับ แค่นั้นแหละครับ ฉากนี้จะเป็นตอนที่โซการ์เด้นกำลังพูดอยู่นะครับ แล้วก็จะมีรูปมาแวบหนึ่งนะครับ
ตัวละครนี้ชื่อว่า Edijai.
ก็คือเป็นเทวดานะครับ เอิ่มเทพนะครับ เทพประมาณนั้นนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ยังไม่มีประวัติก็ยังไม่มีประวัติออกมานะครับอ๋อและอีกอย่างนะครับ ก็เราจะไม่สืบประวัติตัวละครที่เจ้าของช่องเจ้าของช่องเอิ่มบอกประวัติไปแล้วนะครับ เพราะเดี๋ยวมันยาวเดี๋ยวมันยาวเกินไปผมไม่อยากคอแห้งนะครับ อย่าง
Snack Darkness.
และก็
Max Viola.
และก็ตัวละครอีกมากมายที่ไม่ได้ปรากฏตัวในเรื่องนะครับ ก็ตอนนี้ถึงแค่ตอนที่สามนะครับ ก็อาจจะมีตัวละครอีกเยอะที่เรายังไม่ได้แนะนำเพราะยังไม่ถึงตอนนั้นนะครับ ก็รอให้ช่องช่อง Studio The Animation นะครับทำถึงซีซั่นทำทำตอนที่สี่มาก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ผมเพียงเท่านี้แหละครับ บ๊ายบาย